สวัสดีครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่านาฬิกาชีวภาพ หรือ Circadian rhythm กันมาบ้างใช่ไหมครับ แต่น้อยคนที่จะเข้าใจความหมายและความสำคัญของมันจริงๆ โดยนาฬิกาชีวภาพเนี่ยเปรียบเสมือนนาฬิกาภายในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานได้อย่างปกตินะครับ เช่น ฮอร์โมน อุณหภูมิร่างกาย การนอนหลับ การตื่น และการเผาผลาญเป็นต้นนะครับ นาฬิกาชีวภาพของเราเนี่ยจะทำงานเป็นวงจร 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน ซึ่งนาฬิกาชีวภาพของเราเนี่ยจะถูกควบคุมโดยแสงสว่าง เมื่อแสงสว่างเข้าตาของเราเนี่ย สมองก็จะส่งสัญญาณไปยังไฮโปทาลามัส ซึ่งทำให้ตอนเช้านาฬิกาชีวภาพจะกระตุ้นให้ร่างกายของเราตื่นตัว โดยการหลั่งฮอร์โมนต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายตื่นนะครับ เช่น คอร์ติซอล และเมื่อถึงเวลากลางคืน นาฬิกาชีวภาพก็จะกระตุ้นให้ร่างกายของเรารู้สึกง่วง โดยการหลั่งเมลาโทนินนั่นเองนะครับ และหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือทำไมนาฬิกาชีวภาพที่ผิดเพี้ยน ถึงสามารถกระตุ้นหรือทำให้อาการของโรคทางจิตเวชหลายชนิดรุนแรงขึ้นได้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่านาฬิกาชีวภาพที่ผิดเพี้ยนเนี่ยอาจเกิดจากการที่เรานอนหลับไม่เพียงพอ นอนหลับไม่เป็นเวลา หรืออาจเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา เช่น มีการทำงานเป็นกะ การเดินทางข้ามเขตเวลา การใช้แสงไฟเป็นเวลานานๆติดต่อกันเป็นต้น ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อการควบคุมฮอร์โมนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และการนอนหลับของเรานะครับ เช่นฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงขึ้นจากการที่เรานอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยจะส่งผลให้เราอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย นอนหลับยาก และมีสมาธิที่สั้นนะครับ ฮอร์โมนเมลาโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับเนี่ยก็จะต่ำลงนะครับทำให้เรานอนหลับยากและอารมณ์แปรปรวน และฮอร์โมนเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสุขก็จะต่ำลงนะครับ ซึ่งจะไปส่งผลต่ออารมณ์ทำให้เราเศร้าง่าย เสี่ยงซึมเศร้าและวิตกกังวลมากขึ้นนะครับ นาฬิกาชีวภาพที่ผิดเพี้ยนเนี่ยยังส่งผลต่อสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์อีกด้วยนะครับ เช่นทำให้ระดับโดพามีนที่เป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความสุขและแรงจูงใจต่ำลงนะครับทำให้เกิดอาการแอนฮีโดเนียคือไม่รู้สึกสุข หมดแรง และทำให้นอร์เอพิเนฟรินที่เป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับการตื่นตัวและสมาธิต่ำลงทำให้เราเนี่ยอ่อนเพลียง่าย สมาธิสั้น และวิตกกังวลได้ง่ายนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นาฬิกาชีวภาพยังส่งผลต่อการพัฒนาและซ่อมแซมของสมอง ดังนั้นเมื่อเรานอนหลับไม่เพียงพอก็จะส่งผลต่อการพัฒนา การซ่อมแซม โครงสร้างและหน้าที่ของสมอง ซึ่งก็จะไปส่งผลเสียต่ออารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมของเราด้วยนั่นเองนะครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนาฬิกาชีวภาพที่ผิดเพี้ยน ถึงไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคจิตเวชต่างๆ เช่นโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะปรับนาฬิกาชีวภาพให้ทำงานได้ปกติเนี่ย เราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเริ่มด้วยการปรับเวลานอนของเราเนี่ยให้เข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดิมทุกๆวัน ใครที่ตื่นเช้าๆและพอจะมีเวลาเนี่ยก็ออกไปรับแสงแดดได้จะดีมากๆนะครับ ประมาณ 15-30 นาที ให้นาฬิกาชีวภาพรู้ว่าเราตื่นแล้วนะครับ และในตอนก่อนเข้านอนเราก็ควรจะเลี่ยงแสงไฟนะครับ โดยอาจจะปิดไฟก่อนนอนสัก 1-2 ชั่วโมง เพื่อให้นาฬิกาชีวภาพของเราเนี่ยรู้ว่าเราพร้อมที่จะนอนแล้วนั่นเองนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำงานกะกลางคืนเนี่ยที่ต้องนอนในช่วงเช้าหรือกลางวัน เราอาจจะต้องทำการหลอกนาฬิกาชีวภาพของเรา โดยการทำให้ห้องของเราเนี่ยมืดที่สุดไม่ให้มีแสงลอดเข้ามาได้นะครับในช่วงที่เราจะนอน ส่วนในตอนที่ตื่นเนี่ยเราก็เปิดไฟในห้องให้สว่างๆถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้หลอดไฟที่เป็นแสงสีขาวนะครับ เพราะมันจะใกล้เคียงกับสีของแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยก็พอจะช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของเราได้บ้าง นอกจากนี้การทานอาหารก็ควรทานให้เป็นเวลาเช่นเดียวกับการนอนนะครับ การออกกำลังกายเป็นประจำ หากิจกรรมคลายเครียดทำก็จะช่วยปรับปรุงการนอนหลับให้ดีขึ้น ส่งผลให้นาฬิกาชีวภาพทำงานได้ปกติ และลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคทางจิตเวชต่างๆได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปครับ